สวัสดีค่ะ วันนี้ KhunYaTuaLek จะพาไปทำความรู้จักกับแคคตัส แอสโตรไฟตัมนะคะ แล้วก็วิธีดูแลที่ Smile Tree Garden นะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแคคตัสแอสโตกันค่ะ ให้พี่นนท์นะคะ เจ้าของเพจ Smile Tree Garden นะคะ เป็นผู้แนะนำนะคะ พี่นนท์ช่วยแนะนำหน่อยนะคะแอสโตเป็นตระกูลแอสโตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Astro ก็จะมีแบ่งไปอีก
ค่ะ
เป็นย่อยแต่หลักๆก็จะเป็นตัว S พวก Astro Asterias
อือฮึแอสโตแอชเลียสคือตัวไหนคะแอสโตแอชเลียสตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ก็พวกที่มีลักษณะกลมๆอย่างเงี้ยครับเขาจะเรียกว่าแอสโตแอสทีเลียส
อ๋อกลมๆ แอสโตแอชเลียสนะคะ
แล้วก็จะมีชื่อย่อยที่เป็นชื่อบ่งบอกถึงลักษณะของเขา
อือฮะ
แค่นั้นเองเพราะพวกนี้ก็คือตระกูลเดียวกันต่างแค่หน้าตาแล้วก็แต่ก็จะมี
ค่ะ ค่ะ แล้วมีมีอะไรอีกคะที่
มีตัวหนึ่งที่เป็น Astro ก็คือตัวนี้อันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่า
ค่ะอันนี้
Mario Stigma
Mariostigma ก็คือแอสโต
ก็คือแอสโตชนิดหนึ่ง
อือฮึ
แต่เขาจะเป็นรูปทรงคล้ายๆอ่าพวกกีบมะมะเฟือง
ค่ะ มะเฟืองเนาะค่ะค่ะ
ใช่ ครับ
อือฮึ
ก็
โอเค งั้นเราเรามาทำความรู้จักแอสโตที่อยู่ในสวนของ Smile Tree Garden ละกันนะคะ โอเค ส่วนใหญ่จะเป็นแอสโตอะไรนะคะเนี่ย Astro
เป็นแอสทีเลียส
Asterias นะคะ
ใช่ครับ
โอเค งั้นพี่นนท์ช่วยแนะนำการเลี้ยงดูดิน สภาพอากาศอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะ พี่นนท์ช่วยอธิบายหน่อยนะคะ ถึงการเลี้ยงดูสภาพอากาศปุ๋ยหรืออะไรแล้วแต่พี่นนท์ที่จะอธิบายเกี่ยวกับแอสโตนะคะที่ที่พี่นนท์มีอยู่ใน
อื ม
Smile Tree Garden นะคะ
อ่าแอสโตนี่ก็ปลูกก็จะใช้เป็นดินแคคตัสก็อ่าก็ดินแคคตัสก็จะมีส่วนประกอบมีทรายมีดินแล้วก็มีพวกหินภูเขาไฟมีเพอร์ไลท์
พี่นนท์งั้นพี่นนท์ขอขอดูดินของพี่นนท์หน่อยนะคะ เออคือแคคตัสนี่คือดินปลูกจะคล้ายเหมือนคล้ายหรือเหมือนกัน
ใช่ อ่าถ้าที่นี่จะใช้เหมือนกันครับดินเดียว
อ๋ออ๋อจะดินเหมือนกันนะคะ
แต่บางที่เขาอาจจะอาจจะมีแยกหรือลดอันนี้ก็แล้วแต่ที่ที่คือดินแคคตัสอะมันไม่มีถูกไม่มีผิด
ตามสภาพอากาศเหรอคะ
ใช่บางที่เขาอาจจะแบบฝนตกบ่อยเขาอาจจะต้องทำดินให้มันโปร่งกว่านี้เขาก็อาจจะใส่หินเยอะกว่านี้
อ๋อค่ะ
อ่าประมาณเนี้ยครับ
อือฮึอ่ะก็จะมีอะไรบ้างนะคะ
มีดินใบก้ามปูทรายหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์แกลบเผาพีทมอสหรือว่าขุยมะพร้าวก็ได้ก็มีแค่นี้ครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็คลุกคลุก
คลุกให้เข้ากัน
แล้วเวลาปลูกปลูกพวกแอสโตก็ ใส่ดินเสร็จแล้วค่อยใส่พวก ออสโมโคสเข้าไป
อือฮึ
ช่วยแต่ออสโมโคสอย่าไปใส่เยอะสำหรับแอตโตคือเขาจะมีลักษณะถ้าเขากินเยอะตัวเขาก็จะแตกแบบนี้
ค่ะ อืม ไหนดูสิคะ อ๋ออันนี้คือเขากินอาหารเยอะเหรอคะ
ใช่นี่เขากินเยอะเกินไปตัวเขาแตกออกมาแต่แต่ไม่ต้องตกใจอะไรพอถ้าถ้าเขาไม่ถ้าแผลเขาแห้ง
อ๋อก็เลยแตก อืม อย่าใส่เยอะ อาหารหมด
เขาจะค่อยๆเขาจะค่อยๆไล่ลงไปเองเดี๋ยวมันก็จะกลมเหมือนเดิม
อ๋อเหรอคะ เออ แปลกดีนะคะอืม
นี่คือเหมือนเขากินเยอะเกินไป
อ๋อเหรอคะ
ตัวเขาเลยแตก
อ๋อ ฉะนั้นก็คืออย่าให้ปุ๋ยเยอะ
ใช่ ใช่ตัวนี้
การให้ปุ๋ยนี่คือประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
อ่าปกติ ถ้าที่นี่ก็จะให้ ให้ปุ๋ยตอนปลูกก็คืออัลโมโคสอยู่แล้วแล้วก็จะอาจจะมีฉีดปุ๋ยที่ฉีดพ่นบ้าง
อือฮึ
เดือนละเดือนละสองครั้ง
ปุ๋ยฉีดพ่น เดือนละสองครั้งไปไปซื้อตามร้านขายอุปกรณ์ขายปุ๋ยเลยนะคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นปุ๋ยเกล็ด ใช่ครับ อ่า
ค่ะ
รดน้ำก็รดสัปดาห์ละครั้ง
อือฮึสัปดาห์ละครั้งนะคะรดน้ำ
ใช่ครับ
แล้วสภาพอากาศล่ะคะ
จะชอบอยู่ในพื้นที่ที่อบ สภาพอากาศอบอบ
อบอบอ้าวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อร้อนร้อน
ใช่ร้อนๆ
สภาพอากาศร้อนร้อนอบอ้าวนะคะหรือยังไง
ผิวก็จะสวย เป็นโรงเป็นโรงเรือนโปร่งเขาก็อยู่ได้
อือฮึ อ๋อตรงนี้เราอยู่ได้เนาะโอเคอันนี้คือโอเคอันนี้ของเราโรงเรือนโอเคแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไร เป็นใช่เพื่อโรงเรือนที่ผมทำเนี่ยคือเพื่อให้ปลูกไม้ได้หลายชนิด
อือฮึ อ๋อค่ะ
ไม่ได้จำกัดว่าต้องปลูกเป็นแอปเปิลอย่างเดียว
ก็คือโร โรงเรือนที่นี่ก็คือใช้
เป็นหลังคาทราย
ใช้หลังคาใสแล้วก็ทางสแลนสีเงินเหรอคะ
ตีพัก สีเงิน
แล้วการให้น้ำ
ก็สัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้งนะคะแล้วก็ไม่ไม่ควรให้โดนฝนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่โดนฝนนะคะให้แดดได้ที่
เออ แต่พวกนี้ก็จะทนทนต่อน้ำ นิดนึง
อืมก็ทนต่อน้ำพอสมควรเนาะแต่ก็ไม่ควรจะ
จะใช่
ให้โดนฝนแรงนะคะ
ใช่ครับ
อือฮึ
หลักๆก็คือก็จะประมาณนี้
อืม
วันนี้มาไม่ทันเพราะว่าดอกเขาหุบหมดแล้ว
เออวันนี้ไม่มีดอกเพราะดอกหุบไปแล้วค่ะ
พวกนี้พวกนี้คือฝักเมล็ดของเขานี่เขากำลังเขากำลังตั้งท้องอยู่
นะคะ อ๋อเมล็ดของเขา
อืมเขาก็
เราขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนี่ใช่ไหมคะ
ใช่พวกแอตโตขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดได้อย่างเดียว
อ๋อแล้ว
ผสมจากดอกข้ามต้น
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้าฝักเขาสุกเขาก็จะเป็นสีแดงครับ
อ่า
เขาจะมีเมล็ดข้างใน
อืมฝักสุกเป็นสีแดงดอกดอกก็สวยนะคะแต่วันนี้ดอกเราหุบหมดแล้วอะค่ะ
ใช่แต่ ใช่วันนี้มาไม่ทันวันนี้มาดอกหุบหมดแล้ว
ดอกเยอะเลยแต่ดอกหุบหมดแล้วค่ะ อืม อันนั้นก็ใช่หมดเลยเนาะต้น
ใช่ครับ
ค่ะ เอออันนี้ก็คือ แอสโตนะคะ มีอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหมคะในการเลี้ยงดู
อ่าส่วนใหญ่แคคตัสจะเป็นไม้เลี้ยงค่อนข้างง่ายก็จะไม่ไม่ได้ ถ้ามีพื้นที่อะไรเงี้ยเรา ที่แบบเป็นโรงเรือนให้เขาเขาก็อยู่เลี้ยงได้แบบ ไม่ต้องกลัวเลี้ยงง่ายๆนะครับรดน้ำสัปดาห์ละครั้งเขาไม่โดนฝนเราก็รดได้แบบปกติ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่า
ค่ะ แล้วที่ว่างๆนี่ อ๋อ กำลังจะเตรียมเอาไปขายใช่ไหมคะ
กำลังจะจัด
หรือว่ายังไง
ใช่ครับ
อ๋อ อยู่ข้างล่างอีกเยอะเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ แล้วก็มีการเพาะปักเพาะเพาะใหม่อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่กำลังกำลังอบเหรอคะ หรือยังไงกำลังเพาะใน
เพราะ ถ้าเพาะเมล็ด อ่าน่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้
ค่ะ มีที่เพาะเมล็ดไว้อีกนะคะ โอเค อันนี้ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ การดูแล แอสโตรเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ แอสโตร โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่นนท์
ครับ
ติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Smile Tree Garden นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย